Baby ไม่ว่าอยู่ไหน จะคอยดูเธอเรื่อยไป ใกล้ๆเธอไม่ไปไหน แม้บางครั้งที่มองไม่เห็น ลมที่มันไม่ได้พัด มันก็ไม่ได้หายไป แต่เมื่อไรที่ต้องการ just call me baby ฉันจะไปตรงนั้น ไม่เคย จะต้องการในสายตา แต่ขอมองเธอข้างเดียวตรงนี้ก็พอ ฮุกร้องได้ยัง
อยากเป็นที่พักเวลาอ่ะ
อ่าผิดเลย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 พอแล้ว ขอเป็นที่พักในเวลาเธอเหงา ให้ฉันแบ่งเบายามที่เธอเศร้าใจ ให้เธอรู้ว่าเธอยังมีใคร อยู่ตรงนี้แหละ in the wind เพราะไม่กล้าพอที่จะบอกรัก ไม่ง่ายนักจะพูดความจริง แต่จะทำยังไงได้ในเมื่อทุกสิ่ง ที่เธอมันเป็นมันทำให้รักแต่เธอ โหเล่นยากมาเลยการตัดเล็บเลย